Hi, hello，小可爱们，大家好，我叫白老师，欢迎大家来收看汉语周。本期的汉语周呢，同样就是接着上一次的汉语周，我给大家介绍了5种水果，包括草莓 （strawberry）、西瓜 แตงโม、苹果 apple、香蕉 กล้วย แล้วก็橘子ที่แปลว่าส้มใช่ไหมครับ本期的汉语周，我同样给大家准备了5种水果，另外5种水果有些什么呢？如果大家准备好了，一起看一下。ผลไม้ชนิดที่ 6 นะครับ ที่ไปปลอชื่อจะเอามาแนะนำก็คือลี่จื้อลี่จื้อลี่จื้อแปลว่าลิ้นจี่ ชนิดที่ 7 นะครับเหลียวเหลียนเหลียวเหลียนเหลียวเหลียนแปลว่าทุเรียน ชนิดที่ 8 นะครับปัวหลัวปัวหลัวปัวหลัวแปลว่าสับปะรด ซึ่งคำว่าปัวหลัวเนี่ยเราจะใช้ในจีนแผ่นดินใหญ่ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าพวกเราจะไปเที่ยวไต้หวัน เขาก็อาจจะไม่ได้นิยมพูดคำว่าปัวหลัวนะครับ เขาจะพูดชื่อสับปะรดเขาจะเรียกว่าฟ่งหลีฟ่งหลีฟ่งหลี ซึ่งเด็กๆจะจำคำว่าปัวหลัวหรือฟ่งหลีก็ได้ไปเราชื่อโอเคทั้งสองคำเลยครับ ชนิดที่ 9 芒果芒果芒果แปลว่ามะม่วง และชนิดสุดท้ายนะครับ ชนิดที่ 10 ผูเถาผูเถาผูเถาแปลว่าองุ่น ซึ่งคำว่าผูเถาเนี่ยเป็นการออกเสียงแบบภาษาจีนมาตรฐาน แต่ถามว่าคนจีนในชีวิตจริง เขาจะออกเสียงแบบนี้กันจริงไหมคำตอบก็คือไม่ครับ เขาไม่ค่อยออกเสียงว่าผูเถาหรอก ในชีวิตจริงนะ คนจีนนิยมจะออกเสียงคำว่าเถาเบาๆ สั้นๆ จะออกเสียงว่าผูเถาผูเถาผูเถาซึ่งเด็กๆจะจำว่าผูเถาแบบกฎกระทรวงของจีนที่เป็นจีนมาตรฐานก็ได้ หรือเด็กๆจะออกเสียงเหมือนคนจีนทั่วไปในชีวิตประจำวันว่าผูเถาก็ได้เช่นกัน ผูเถาก็ได้ ผูเถาก็ได้คำใดคำหนึ่งนะครับไปป์เราชื่อโอเคทั้งสองคำเลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับไปป์เราชื่อจะแจกชีตที่เป็นชื่อผลไม้ทั้ง 10 ชนิดให้ทุกคนกลับบ้านไป หลังจากนั้นให้เด็กๆจำชื่อภาษาจีนของผลไม้ทั้ง 10 ชนิดให้แม่น โดยไม่เขียนสคริปต์นะครับไม่ต้องมีโพย หลังจากนั้นอัดวิดีโอและชี้ผลไม้ทีละชนิดพร้อมพูดเป็นภาษาจีน พยายามจำให้ได้โดยไม่ต้องจดโพยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอให้ทุกคนยกมือขึ้นมาแล้วพูดพร้อมกัน再见บ๊ายบาย。